สำหรับวันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนของเศรษฐี Gen Y ที่ต่อยอดความรวยด้วยคริปโตเคอเรนซีกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยเศรษฐีมิเลเนียลส่วนใหญ่มีแผนซื้อคริปโตเคอเรนซีเพิ่มมากขึ้นในปีหน้า โดยไม่กังวลแม้ราคาจะร่วงช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งสวนทางกับมิลเลเนียลรุ่นใหญ่ รวมถึงนักลงทุน Gen X ที่ยังมีข้อสงสัยในสกุลเงินดิจิทัล โดยจากผลสำรวจความคิดเห็นนักลงทุนที่มีสินทรัพย์ที่ลงทุนได้ 1 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป ไม่รวมที่พักอาศัยหลักที่จัดทำโดย CNBC พบว่า 83% ของเศรษฐีรุ่นมิเลเนียลหรือ Gen Y คือกลุ่มคนที่เกิดในยุคดิจิทัล ช่วงปี 1980 ถึง 1997 ถือครองคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วในขณะนี้ โดยกว่าครึ่งหรือ 53% มีสินทรัพย์อย่างน้อย 50% เป็นคริปโตเคอเรนซี และเกือบ 1 ใน 3 มีบิตคอยน์ อีเธอร์ และคริปโตสกุลอื่นๆ อย่างน้อย 3 ใน 4 ของมูลค่าสินทรัพย์ โดยการถือครองคริปโตของเศรษฐีมิเลเนียลตรงข้ามโดยสิ้นเชิงกับมิลเลเนียร์ส่วนใหญ่ กล่าวคือมีเศรษฐีรุ่นเบบี้บูมเมอร์หรือกลุ่มคนที่เกิดช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แค่ 4% ที่ถือคริปโต ขณะที่กว่า 3 ใน 4 ของนักลงทุน Gen X หรือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี 1965 ถึง 1979 ไม่มีคริปโตเลย โดยผลสำรวจนี้บ่งชี้ว่าคริปโตกำลังสร้างความแตกแยกระหว่างกลุ่มคนวัยต่างๆ ในแง่การลงทุนและการสร้างความร่ำรวย โดยขณะที่เศรษฐีรุ่นใหญ่ยังสงสัยเกี่ยวกับคริปโตและอนาคตของสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้ คริปโตกลับกลายเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างความร่ำรวยและต่อยอดทรัพย์สินสำหรับนักลงทุนหนุ่มสาวจำนวนมากที่เข้าสู่ตลาดนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ และกอบโกยผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว โดยจอร์จ วอลเปอร์ ประธาน Spectrum Group ที่จัดทำโพลนี้ร่วมกับ CNBC ย้ำว่านี่คือความแตกต่างสำคัญระหว่างคนต่างรุ่น โดยแม้ราคาบิตคอยน์และคริปโตสกุลอื่นๆ จะพากันร่วงในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่เศรษฐีมิเลเนียลไม่มีแผนชะลอการลงทุนในคริปโต โดยกว่า 48% เตรียมซื้อเพิ่มในช่วง 12 เดือนข้างหน้า 39% คาดว่าจะถือคริปโตที่ระดับเดิมต่อไป โดยมีเพียง 6% ที่เล็งว่าจะลดการลงทุนในคริปโต โดยการที่นักลงทุนรุ่นมิเลเนียลและ Gen Z หรือกลุ่มคนที่เกิดหลังปี 1997 จำนวนมาก กลายเป็นเศรษฐีจากเศรษฐกิจคริปโต จึงมีแนวโน้มว่าคริปโตจะยังคงเป็นศูนย์กลางการลงทุนของคนเหล่านี้ไปอีกหลายปี และทำให้เกิดสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับบริษัทบริหารความมั่งคั่ง วานิชธนกิจและที่ปรึกษา เนื่องจากธุรกิจที่มีอยู่ส่วนใหญ่ของบริษัทเหล่านี้ล้วนแล้วมาจากลูกค้ารุ่นใหญ่ที่ไม่ต้องการคริปโต แต่ขณะเดียวกันอนาคตของบริษัทเหล่านี้ยังต้องฝากไว้กับลูกค้ารุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการคริปโตและคำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ โดยวอลเปอร์ชี้ว่าบริษัทบริหารความมั่งคั่งหลายแห่งลังเลที่จะเพิ่มคริปโตในแพลตฟอร์มการลงทุนโดยตรง เนื่องจากความเสี่ยงด้านกฎหมายและผลประกอบการ แต่ขณะที่มีผลิตภัณฑ์การเงินเกี่ยวกับคริปโตออกมามากขึ้น ซึ่งรวมถึงกองทุน ETF ที่อ้างอิงราคาคริปโตเคอเรนซีจึงมีบริษัทจำนวนมากขึ้น เริ่มนำเสนอผลิตภัณฑ์คริปโตให้นักลงทุนหนุ่มสาว ซึ่งเขายังได้กล่าวอีกว่านักลงทุนคริปโตรุ่นมิเลเนียลแบ่งคร่าวๆได้ 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่รวยจากคริปโต กับกลุ่มที่รวยอยู่แล้วจากมรดกหรือธุรกิจสตาร์ทอัพและใช้คริปโตต่อยอดความร่ำรวย โดยผลสำรวจของ Spectrem พบว่า 45% ของเศรษฐีมิเลเนียลบอกว่ารวยจากมรดก และในบรรดามิเลเนียลที่มีสินทรัพย์ 5 ล้านขึ้นไป มรดกเป็นสัดส่วน 75% ของสินทรัพย์ทั้งหมด ขณะเดียวกันมิเลเนียลอีกกลุ่มเจียดรายได้เล็กๆน้อยๆไปลงทุนในคริปโตเมื่อปีที่แล้ว และกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจากผลตอบแทนจากคริปโตที่สูงกว่าหุ้นและสินทรัพย์อื่นๆมาก วอลเตอร์ทิ้งท้ายว่านักลงทุนเหล่านี้ดูเหมือนไม่แคร์กับความผันผวน และพร้อมเสี่ยงต่อกับคริปโตเคอเรนซี สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ